ล่าสุดครับคุณผู้ฟังเขมรเปิดฉากช่องบก กัมพูชาซัดอาวุธหนักใส่ทหารไทย ฉีกสัญญาหยุดยิงเป็นที่เรียบร้อย ต้องบอกว่ารอบ สาม อาจมาไวกว่าที่คิด เพราะเล่นกันแบบนี้ทหารไทยเจ็บหนึ่งราย แบบนี้ยอมไม่ได้แน่นอน และด้านนาวิกโยธิน บุกทลายคลังแสงในคาสิโนทมมอดา เจอของหนักเพียบ แฉยับฐานสแกมเมอร์ใหม่หนีซุกป่าเมืองมาลัย ย้ายฐานทัพห่างจากปอยเปตไปแค่ ห้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเอง
อือหือ คืออยู่ดีๆ ก็ยิงใส่แบบนี้ สถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะ
ได้เลยครับ ขอมาเริ่มกันที่สมรภูมิเดือดช่องบกกันก่อนเลย เหตุเกิดเมื่อช่วงเช้าเวลา เจ็ดโมงเช้า ยี่สิบห้า นาทีของวันที่ หก เดือนมกราคม ปี สองห้าหกเก้า ณ บริเวณพื้นที่ช่องบก หน้าเนิน สี่หกเก้า ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ทหารกัมพูชาใช้วิธีการยิงเครื่องยิงลูกระเบิด ซึ่งคาดว่าเป็นพวกปืนคอ หรือเครื่องยิงลูกระเบิดขนาดเล็ก ยิงถล่มเข้ามาใส่ฐานปฏิบัติการของทหารไทยเรา
อ๋อ แล้วทหารเราเป็นยังไงบ้างคะ
มีทหารกล้าของเราได้รับบาดเจ็บหนึ่งนาย คือจ่าสิบเอกปรัชญาพิลาชัย โดนสะเก็ดระเบิดเข้าที่แขนขวาเต็มๆ ตอนนี้ถูกส่งตัวกลับสายแพทย์แล้ว อาการล่าสุดแจ้งเป็นเคสสีเขียว คือปลอดภัยแล้วไม่ถึงแก่ชีวิตครับ ซึ่งจุดที่โดนยิงเนี่ยคือหน้าเนิน สี่หกเก้า มันคือจุดยุทธศาสตร์สำคัญอีกจุด คือพื้นที่ช่องบกเนี่ยมันเป็นป่าเขา แล้วทหารเราก็เฝ้าระวังเข้ม แต่ถามว่าทำไมเขาถึงขนเครื่องยิงลูกระเบิดที่มันก็ไม่ได้เล็กเท่าปืนพก เข้ามาตั้งยิงใส่หน้าฐานเราได้แบบที่ทหารยามไม่เห็นก่อน
นั่นสิครับ
คือช่องบกพื้นที่ตรงนี้หรือที่เราคุ้นหูกันในชื่อสามเหลี่ยมมรกตมันไม่ใช่ป่าโปร่งครับ แต่มันคือป่าดงดิบที่รกทึบและภูเขาที่ซับซ้อนที่สุดแห่งหนึ่งในอีสานใต้ ลักษณะภูมิประเทศหน้าเนิน สี่หกเก้า มันคือจุดที่เรียกว่าสันปันน้ำหักศอก ฝั่งไทยเราเป็นที่ราบสูง แล้วลาดชันลงไปทางฝั่งกัมพูชาเป็นหน้าผา ทีนี้ไอ้ความลาดชันและร่องหุบเขาลึกจำนวนมากนี่แหละ มันเกิดสิ่งที่ทหารเขาเรียกว่าพื้นที่อับสายตา
อ๋อ ค่ะ
ลองนึกภาพนะ เรายืนอยู่บนตึก แต่ข้าศึกแอบอยู่ตรงระเบียงชั้นล่างที่ยื่นออกมา เราชะโงกหน้าลงไปดูยังไงก็ไม่เห็น นั่นแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นที่ช่องบก ฝั่งเขมรเขาก็รู้ภูมิประเทศดี เขาใช้ร่องหุบเขาที่สลับซับซ้อนพวกนี้ เดินลัดเลาะไต่ขึ้นมาจากฝั่งเขา โดยที่แนวสายตาของทหารไทยบนเนิน สี่หกเก้า จะถูกบังด้วยสันเขาเล็กๆ หรือต้นไม้ใหญ่ที่ขึ้นหนาทึบ ยิ่งช่วงเวลา เจ็ดโมงเช้า แสงแดดยังไม่ส่องทะลุลงไปถึงพื้นป่า หมอกจางๆก็ยังปกคลุมอยู่ มันคือนาทีทองของการลอบกัด
แล้วพวกเทคโนโลยีล่ะคะพี่ กล้องตรวจจับความร้อน โดรน พวกนี้ช่วยไม่ได้เหรอคะ
ปกติช่วยได้ครับ แต่กับป่าทึบแบบช่องบกมันมีข้อจำกัด ใบไม้ที่หนาหลายชั้น หรือที่เรียกว่าเรือนยอดไม้หนาแน่น มันทำหน้าที่เหมือนผ้าห่มกันความร้อน ความร้อนจากตัวคนมันทะลุขึ้นมาจับสัญญาณได้ยาก ยิ่งช่วงเช้าอากาศเย็น ผิวใบไม้ก็เย็น กล้องจับความร้อนอาจจะยากแยะลำบากว่าไหนคนไหนพุ่มไม้ อีกอย่างคือเสียง ป่าทึบมันดูดซับเสียงได้ดีมาก ทหารกัมพูชาชุดนี้คงไม่ใช่ทหารเกณฑ์ธรรมดา แต่เป็นพวกหน่วยเคลื่อนที่เร็วที่ชำนาญเส้นทาง หรืออาจจะใช้เส้นทางเก่าสมัยสงคราม สอง ห้าสามศูนย์ ที่เขารู้ทางหนีทีไล่ดีกว่าเรา ลัดเลาะเข้ามาจนถึงระยะยิงหวังผลประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตร แล้วซัดตูมเดี่ยวแล้วหนีเลย
อือหือ มันเหมือนเขาเตรียมการมาดีมาก การยิงใส่คนเจ็บจริงขนาดนี้ ถือว่ากัมพูชาเขาฉีกสัญญาหยุดยิงแล้วสินะคะแบบนี้
ชัดเจนครับ ไม่ต้องตีความกฎหมายให้ปวดหัวเลย การยิงอาวุธสงครามใส่ฐานทหารที่มีคนอยู่ ไม่ใช่การยิงขึ้นฟ้าขู่ แต่ยิงใส่คนจนมีคนเจ็บ นี่คือการฉีกสัญญาหยุดยิงทิ้งอย่างสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามคาดครับ เขมรไม่ได้สนใจเรื่องนี้แต่แรกอยู่แล้ว และล่าสุดมีรายงานเพิ่มเติมออกมาว่า ที่เขมรยิงมานั่น คือทหารเขมรเมาทำปืนคอลั่น เผลอยิงไม่ตั้งใจ โอ้โห แก้ตัวกันแบบนี้ผบ.หน่วยทหารเขมรรีบโทรเจรจากันวุ่น ส่วนด้านทหารไทยเตรียมตอบโต้ ตอนนี้ก็รอติดตามครับว่าทางไทยจะตอบโต้อย่างไรบ้าง
โอ้โห อ้างกันแบบนี้แก้ตัวโคตรง่ายเลยนะคะ
เกินไปมากครับ ถ้าถามว่าเหตุการณ์เมื่อเช้านี้ ถือว่าเป็นสัญญาณเปิดฉากยกที่สามของสงครามเต็มรูปแบบหรือยัง หรือเขายังแค่แย่ๆดูท่าทีเราเฉยๆ ถ้ามองในมุมยุทธวิธีนะ แม้มันจะรุนแรง แต่ผมมองว่านี่คือการลองของ หรือการยั่วยุขั้นสูงสุด เพื่อดูปฏิกิริยาเรามากกว่าเขมรกะว่ายังไม่ถึงขั้นยกที่สามแบบสงครามเต็มรูปแบบ ก็อ้างว่าเมาแบบนี้ ไทยต้องแข็งครับ และให้เขามาอ้างแบบนี้ไม่ได้ ถ้าเรานิ่งเขาก็จะได้ใจแล้วรุกคืบเข้ามาอีก
หืม แล้วแบบนี้ทหารไทยเราทำอะไรได้บ้างคะ เราสามารถโจมตีเพื่อป้องกันตัวได้เลยไหมคะ
ทำได้ทันทีตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศและหลักการทหารทั่วโลก ทหารหน้างานมีสิทธิในการป้องกันตนเองทันทีที่ถูกยิง ถ้าข้าศึกยิงมา เราสวนกลับไปที่ต้นตอของกระสุนเพื่อหยุดยั้งภัยคุกคามนั้นได้เลย ไม่ต้องโทรไปขออนุญาตใครที่กรุงเทพ มันคือสิทธิในการเอาชีวิตรอด ถ้าเห็นตัวหรือรู้พิกัดฐานยิงชัดเจน เรากดปุ่มสวนได้เลย แต่ต้องยิงเฉพาะจุดที่ยิงมานะ ไม่ใช่กราดยิงรั่วซั่ว นี่คือความชอบธรรมที่เรามีเต็มร้อยเอาละมาต่อกันอีกเรื่องครับ นาวิกโยธินเราไปเจอกรุอาวุธของกัมพูชา แต่ที่น่าตกใจคือมันไปซุกอยู่ในคาสิโนทมอดา เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่ ห้า เดือนมกราคม หน่วยทหารช่างนาวิกโยธิน กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด หรือกบชจตของเรา ได้บุกเข้าตรวจสอบพื้นที่คาสิโนทมอดา คาสิโนนี้ตั้งอยู่ฝั่งกัมพูชา ตรงข้ามกับบ้านหนองรีจังหวัดตราด
มีเจออะไรบ้างคะ
เรียกว่าคลังแสงขนาดย่อมเลยดีกว่า สิ่งที่ทหารเราไปเจอซุกซ่อนอยู่ มีทั้งเครื่องยิงจรวดต่อสู้รถถัง พี เอฟ แปดสิบเก้า ขนาด แปดสิบ มิลลิเมตร เครื่องยิงลูกระเบิดขนาด หกสิบ มิลลิเมตร เครื่องยิงจรวด อาร์ พี จี สอง และ อาร์ พี จี เจ็ด พร้อมลูกจรวด บี สี่สิบ อีกเพียบ ยังไม่พอ ยังมีกระสุนปืนขนาดต่างๆ รวมกันกว่า หนึ่งหมื่น นัด และที่น่ากังวลคือ มีกระสุนปืนต่อสู้อากาศยานขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ด้วย
โอ้โห อาวุธพวกนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
การเจอ พี เอฟ แปดสิบเก้า เนี่ยน่าสนใจมาก มันคือเครื่องยิงจรวดแบบใช้แล้วทิ้งของจีน คล้ายๆกับบาซูก้า ใช้งานง่าย พกพาสะดวก ใครก็ยิงได้ ไม่ต้องฝึกเยอะเหมือนทหารอาชีพ ส่วน อาร์ พี จี เจ็ด นี่ขาประจำสงครามกองโจรอยู่แล้ว การที่เขาเอาอาวุธทำลายรถถัง และทำลายบังเกอร์พวกนี้ มาซุกอยู่ในตึกคาสิโนแข็งแรงพวกนี้ มันแสดงให้เห็นเจตนาชัดเจนเลยว่า เขาเตรียมทำสงครามในเมือง เขากะจะใช้ตึกคาสิโนแข็งแรงพวกนี้เป็นป้อมปราการ เหมือนที่ทำมาตลอด ยิงสวนทหารไทยถ้ายกพลข้ามไป หรือใช้สุ่มยิงรถหุ้มเกราะของเรา ส่วนกระสุนต่อสู้อากาศยาน อันนี้ชัดเลยว่าเขากลัวโดรน
อ่า ธุรกิจสีเทากับการทหารมันแยกกันไม่ออกแล้วจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ มาต่อกันอีกเรื่องครับ ล่าสุดสแกมเมอร์มีการขยับขยายฐานที่มั่นใหม่ หนีการปราบปรามเข้าไปลึกกว่าเดิม ศูนย์ต่อต้านการฉ้อโกงออนไลน์หรือ เอ ซี เอส ซี เมื่อวันที่ ห้า มกราคม ทางตำรวจเขารายงานมาว่า หลังจากที่ไทย จีน และเมียนมาร่วมมือกันถล่มฐานแก๊งคอลเซ็นเตอร์แถวชายแดนจนราบคาบ มันอพยพหนีตาย ย้ายฐานจากปอยเปตที่ติดชายแดนเราเข้าไปลึกขึ้น ไปโผล่ที่เมืองมาไลจังหวัดบันเจียนเมียนเตย ห่างจากปอยเปตไปประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร
มิน่าละ เบอร์แปลกๆ มีมาป่วนอีกแล้ว
ถูกต้องครับ ตึกใหม่ที่ไปสร้างเนี่ยเป็นอาคาร สอง ชั้น แยกโซนที่พักกับที่ทำงานชัดเจน มีรั้วรอบขอบชิด ใกล้อุทยานมาลัย ข้างในอัดแน่นไปด้วยแรงงานทาสทั้งคนไทย คนอินเดีย คนอินโดนีเซีย โดยมีบอสจีนคอยคุมเหมือนเดิม และตอนนี้ต้องระวังให้ดีครับ เขาใช้ความรักเป็นเครื่องมือ หรือที่เรียกว่า romance scam ผสมกับการลงทุนปลอม เขาจะสร้างโปรไฟล์หล่อรวยสวยไฮโซ โชว์รถหรู นาฬิกาแพงๆ ใน Facebook หรือ TikTok เข้าหาเหยื่อผู้หญิงวัย สี่สิบ ขึ้นไปที่มีตังค์คุยจนเหยื่อตายใจหลงรัก แล้วชวนลงทุนในเว็บพนันปลอมที่ชื่อว่าแกรนลิสบัว
อือหือ หลอกให้รักแล้วหลอกให้ลงทุน
ตัวเลขความเสียหายสัปดาห์เดียว สองร้อย กว่าล้านบาท เฉลี่ยวันละ สามสิบเอ็ด ล้านบาท คิดดูเงินคนไทยไหลออกไปให้พวกมันวันละขนาดนี้ แล้วเอาไปซื้ออาวุธมาสู้กับไทยเรา
ในเมื่อวันนี้กัมพูชากล้าเปิดฉากยิงใส่ทหารไทยที่ช่องบกก่อนแล้ว ไทยมีความชอบธรรมที่จะตอบโต้ด้วยการส่งกำลังเข้าถล่มฐานสแกมเมอร์ใหม่ในเมืองมาลัยให้ราบคาบเลยไหมคะ
ผมเข้าใจความรู้สึกตาต่อตาฟันต่อฟันดี แต่ในโลกความจริงถ้าเราเอากองทัพอากาศไปทิ้งระเบิดใส่ตึกสแกมเมอร์ที่เมืองมาลัยตอนนี้คำตอบคือทำไม่ได้ และยังไม่มีความชอบธรรมพอ แม้เราจะอยากทำแค่ไหนก็ตาม เหตุผลคือหนึ่งคนละเรื่องเดียวกัน การยิงที่ช่องบกเป็นเรื่องการทหาร เราสวนกลับที่ช่องบกได้เต็มที่ แต่ฐานสแกมเมอร์ที่เมืองมาลัยมันห่างออกไปเป็นร้อยกิโล และในสายตาโลกมันคืออาคารพลเรือนที่มีอาชญากรรมเกิดขึ้น ไม่ใช่ฐานยิงขีปนาวุธที่เป็นภัยคุกคามทางทหารโดยตรง ถ้าเราไปถล่มตึกนั้นอ้างเรื่องช่องบก โลกจะมองว่าเราบ้าอำนาจและทำเกินกว่าเหตุ เราไม่ใช่มหาอำนาจแบบสหรัฐ
อ่า
สองคือตัวประกัน ในตึกนั้นมีคนไทย มีคนอินเดีย มีชาติอื่นที่ถูกหลอกไปทำงานเป็นร้อยร้อยๆคน ถ้าเราถล่มตึกราบคาบ คนพวกนี้ตายหมด กลายเป็นเราทำร้ายคนชาติเดียวกันเอง รัฐบาลไทยจะซวยหนักกว่าเดิม ดังนั้นแม้จะอยู่ในภาวะกึ่งสงคราม แต่กฎหมายมนุษยธรรมยังค้ำคอเราอยู่ เราถล่มมั่วไม่ได้
แล้วทำไมเรายังต้องมานั่งหารือเรื่องมาตรการสกัดแบบนุ่มนวลกับตำรวจกัมพูชาอยู่อีก ในเมื่อฝ่ายทหารเขาฉีกสัญญาหยุดยิงชัดเจนขนาดนี้ นี่คือจังหวะที่ดีที่สุดในการใช้อาวุธหนักกวาดล้างตึกบัญชาการโจรจีนเทาให้สิ้นซากไปพร้อมกับการตอบโต้ทางทหารเลยใช่ไหมคะ
เป็นคำถามที่แทงใจดำมาก แต่คำตอบคือเราต้องเล่นสองหน้า การที่ทหารรบกันไม่ได้แปลว่าตำรวจต้องเลิกคุยกัน กัมพูชาเนี่ยขั้วอำนาจเขาซับซ้อน ทหารอาจจะฟังคนหนึ่งตำรวจฟังอีกคนหนึ่ง เจ้าของบ่อนฟังอีกคนหนึ่ง การที่เรายังคุยแบบนุ่มนวลกับตำรวจกัมพูชา เพื่อหวังผลเรื่องข้อมูลและการเข้าถึง โจรจีนเทามันฉลาด ถ้าเรารบกันมันยิ่งชอบ เพราะไม่มีใครมาตรวจสอบมัน การเจรจาขอเข้าจับกุมจึงยังจำเป็น เพื่อลากคอคนผิดมาลงโทษและยึดทรัพย์ แต่สุดท้ายตอนนี้หัวเรือใหญ่คือฮุนเซน ซึ่งไม่ยอมให้ความร่วมมือเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว ตอนนี้เราก็ยังทำอะไรไม่ได้มาก
อ๋อ คือถ้าบึ้มไป เงินก็หาย หลักฐานก็หาย โจรตัวจริงก็อาจจะหนีไปก่อนได้สินะคะ
ใช่ครับ ถ้าหากทหารไทยตัดสินใจเอาคืน การล็อกเป้าทำลายตึกสแกมเมอร์แห่งใหม่นี้ถือว่าทำเกินกว่าเหตุ แต่ในเมื่อมันเป็นแหล่งอาชญากรรมที่อาศัยสถานการณ์สู้รบย้ายหนีเข้าไปหลบภัย ไทยควรใช้โอกาสนี้จัดกวาดล้างล้างบางให้จบๆ แต่อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการ แทนที่จะใช้ระเบิด เราต้องใช้หน่วยปฏิบัติการพิเศษ จังหวะนี้แหละที่เราต้องใช้ข้ออ้างเรื่องความมั่นคง และการสนับสนุนสงครามของกลุ่มจีนเทา แบบที่เจออาวุธทิทโมดา กดดันให้เราส่งหน่วยซีล หรือหน่วยเฉพาะกิจเข้าไปชิงตัวประกันและกวาดล้างแบบเจาะจง
อ่า
เราต้องใช้โอกาสที่เขากำลังวุ่นวายเนี่ยแหละ อ้างความชอบธรรมว่ารัฐบาลกัมพูชาคุมพื้นที่ไม่ได้ ปล่อยให้มีซ่องโจรเป็นภัยต่อไทย แล้วส่งคนเข้าไปจัดการถอนรากถอนโคน เอาตัวคนผิดมาลงโทษ เอาคนไทยกลับบ้านแบบนี้แหละ เพราะเราจะได้ทั้งความชอบธรรมได้ทั้งคนของเราคืน และได้ตบหน้าพวกจีนเทาโชว์ชาวโลกด้วย
สรุปคือช่องบกเราสวนได้เต็มข้อแต่เมืองมาลัยเราต้องเชือดนิ่มๆ แต่ให้ดิ้นไม่หลุดถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ สถานการณ์ตอนนี้เราต้องแข็งและกวาดล้างสแกมเมอร์ให้ได้มากที่สุด เพราะดูแล้วเขมรต้องการป่วนระวังเสริมกำลัง รอยก สาม ยก สี่ แล้วก็เจรจาวนไปเรื่อยๆ เพื่อให้สแกมเมอร์อยู่รอดทำงานได้ต่อเนื่อง กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป สวัสดีครับ